Morning นะคะทุกคนวันนี้นะคะชาก็จะมาทำ คลิป Morning Get Ready with me นั่นเองนะคะ หลังจากที่ได้โชว์ Night Skincare Routine ไปแล้วกับคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้ก็ทั้ง Get Ready with me แต่งหน้าอะไรเอ่ยแล้วก็อาจจะพา vlog ไปทำงานด้วยกันด้วยนะคะ วันนี้1วัน เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้จะทำอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นขอล้างหน้าก่อนนะคะ เพิ่งตื่นจริงๆเลย ถอดแว่นแล้วมองไม่เห็นอะไรเลย วันนี้คอนแทคเลนส์ที่ใช้นะคะ โอเคใส่คอนแทคเลนส์แล้วมองเห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวชาจะมาล้างหน้าก่อนนะคะ ทุกคนตอนเช้าชาก็จะล้างหน้าด้วยน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ใช้โฟมล้างหน้าล้างนิดนึง ก็คือจะใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ในการล้างหน้า เพราะว่าตอนกลางคืนพอเรานอนเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยังมีครีมที่แบบจากเมื่อคืนมันตกค้างอยู่ หรือว่าฝุ่นฝนอะไรที่มันอยู่บนที่นอนอะ่ะ เราก็จะล้างให้มันแบบ ออกไปให้หมดนะคะ พอล้างหน้าเรารู้สึก fresh ทันทีนะคะทุกคน คือแบบเวลาชามา ทำงาน ที่เขาใหญ่อะก็คือจะตื่นเช้านิดนึงเพราะว่ามีงานตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยกันว่าทำอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยลงสกินแคร์ก่อน ตัวเดิมเลยค่ะ ตัวแรกก็คือ La Mer Treatment Lotion ยังคงเป็นที่หนึ่งในใจ นวดหน้าด้วยนะคะอย่างที่บอก เสร็จแล้วชาจะลงเป็นเซรั่มนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งได้มานะคะ Chanel Number 1 Camellia Rose Serum ก็ช่วยเรื่องแบบป้องกันมลภาวะ ป้องกันริ้วรอย แล้วก็ทำให้รูขุมขนกระชับขึ้นด้วยนะคะ ก็เลยอยากลองซื้อมาลองนะคะ ตั้งแต่ใช้มา ก็รู้สึกว่าดีนะ ชอบเนื้อของเขาอะ่ะ มันก็จะ เนี่ยเป็นเนื้อเซรั่มเห็นปะ แล้วความเก๋คืออะไรรู้ป่ะทุกคนดู เวลาเราหมุนขวดขึ้นมา น้องคนนี้จะขึ้นมาทันที ปั๊มได้เลย เนื้อก็ใสๆนะคะ มันไม่หนักจนเกินไปแล้วก็มันบางเบากำลังพอดีเป็นเซรั่มเนื้อที่ค่อนข้างพอดีส่วนสำหรับผลลัพธ์เนี่ยก็ขอใช้ไปอีกสักพักก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวทีนะเพราะว่านี้เพิ่งได้มาจริงเพิ่งใช้มาแค่ 2-3 วันเอง แต่กลิ่นหอมมากทุกคนเป็นกลิ่นแบบดอกคาเมเลีย ไม่ได้ใส่น้ำหอมนะคะไม่ได้ใส่กลิ่นแบบ artificial อะไรเลยมันเป็นกลิ่นของดอกไม้ที่เป็นส่วนผสมที่อยู่ในเซรั่มนี้นะถ้าใครแพ้ง่ายเนี่ยตัวนี้ก็คือแบบแนะนำว่าใช้ได้เลยนะคะ ต่อมาก็คืออารมณ์ตัวเดิมค่ะละเมตอนเช้าลงแค่3ตัวนี้เท่านั้น ไม่รู้ตบทำไมเห็นเขาตบกันเราก็ตบบ้าง <laughs> ตบแล้วหน้ามันจะเล็กลงไหมนะ Morning Skincare Routine นะคะเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย ทุกคนเมื่อกี้นะคะชาก็ไปอาบน้ำมาแล้วก็ตอนนี้จะมาเริ่มแต่งหน้าเลยนะคะ ตอนเช้าเดี๋ยวนะก่อนแต่งหน้าขอกินน้ำก่อน หมดแก้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้านะคะ Get ready with me กัน step แรกนะคะ sunscreen นะคะใช้ของ Supergoop คลิปที่แล้วที่แต่งหน้าเนี่ยไม่ได้โชว์ product ตัวนี้เพราะว่าอะไร ลืมเอามาเขาใหญ่นั่นเองแต่ปกติก็จะต้องลง ครีมกันแดดก่อนแต่งหน้าทุกวันนะคะ มันป้องกันริ้วรอยที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ตัวนี้มันก็ฉีดได้เนาะแต่ว่าการใช้สกินแคร์ที่ดีหรือว่าการบำรุงด้วยแบบครีมกันแดดเนี่ยมันก็จะช่วยได้อย่างแบบ ธรรมชาติเลยแบบเนี้ย ต่อมานะคะจะลง cushion ค่ะ ของ Tom Ford นั่นเองนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีขนตาแล้วนะคะมีแต่ขนตาจริงก็เลย อ่ะเดี๋ยวจะได้มาโชว์ให้ดูกันว่าเวลาเราแต่งหน้าแบบปัดขนตาเนี่ยใช้อะไร ต่อมานะคะ คอนซีลเลอร์นิดนึง โอเคชาจะลงแป้งแล้ว Innisfree นะคะก็คือแป้งธรรมดาเลยอะแป้งขาวๆใสๆไม่มีสีไม่มีอะไรก็ลงไป ไปค่ะทุกคนเราจะไปเขียนคิ้วกันเร็ว ใช้ตัวเดิมเลยนะคะมาสคาร่าเก่าๆที่เราจะเอามาปัด จะปัดคิ้วต่อด้วยตัวนี้นะคะ Patrick Ta Lamination Gel กันมาต่อกันที่ Eyeshadow นะคะ ลงเทคนิคเดิมก็คือว่าหางตาและหัวตาอันนี้มันอาจจะดูเยอะนิดนึงนะเพราะยังไม่ได้ blend นะคะ พอเรา blend แล้วมันก็จะแบบนี้ ต่อมานะคะก็จะดัดขนตาก่อน ใช้อันนี้ของ Surratt นะคะ ทุกคนมีใครเป็นป้าแบบว่ารู้สึกว่า บางทีเราเปลี่ยนสีอายแชโดว์แล้วนะ เราเปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้าแล้วนะ แต่ออกมาหน้าตาเหมือนเดิม เป็นปะ แต่ว่าถ้าเวลาให้ช่างมาแต่งหน้ามันไม่เป็นทุกคน ถ้าใครเจอประสบปัญหาแบบนี้ พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ จะ8 โมงแล้ว แต่งมา ประมาณ 40 นาทีแล้วจ้า คือเดี๋ยวต้องรีบแต่งแล้วทุกคน เพราะเดี๋ยวถ้าไปทำงานไม่ทัน อ่ะ ปัดมาสคาร่าก่อนเลย มาสคาร่าที่ใช้ประจำนะคะ ทำไมผู้หญิงเวลาปัดมาสคาร่าต้องอ้าปาก มันเป็นกฎสมดุลแห่งโลกหรือเปล่า แล้วก็ถ้าไม่พออยากได้ dolly eye มากกว่านี้มีเทคนิคค่ะ ก็คือว่า จะใช้สีอ่อนๆผสมกัน2สีนี้ อันนี้ของจองแซมุมนะคะ ดีมาก เนี่ยตาเราก็จะดูโตขึ้นทุกคน ไปต่อกันเลยที่ไหนๆก็ palette นี้แล้วนะคะ contour หน้ากันก่อน ก็จะชอบใช้2สีนี้ผสมกัน ต่อมาสีปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มที่จะลงวันนี้เป็นตัวใหม่ของ Chanel นี่สวยมาก แล้วความเก๋ของเขานะคือ เห็นไหมว่าตรงตลับตรงเนี้ยมันเป็นรูปดาวใช่ไหม แต่พอมันสะท้อนไปในกระจกมันเป็นโลโก้ Chanel แบบ CC อ่ะทุกคน contour จมูกกันนิดนึงดีกว่านะคะ ต่อมานะคะชาจะไฮไลท์ หน้าด้วย Chanel เหมือนเมื่อกี้เลยรุ่นเดียวกันแต่ว่าเขามาเป็นแบบสีอ่อนแบบนี้ ซึ่ง เอามาปัดไฮไลท์สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ปัดมันเลยทั่วหน้าเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบ finishing powder แบบทำให้หน้า bright หน้า glow อะไรแบบนี้ เติมอายไลเนอร์นิดนึงก็คือว่าจะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาล เพียงแค่ว่าเราจะกรีดออกมาให้เขาคมขึ้นประมาณนึง ลิปวันนี้จะทาออกสีส้มๆหน่อยนะคะ ก็เป็นลิปของ Chanel เหมือนกันนี่ เบอร์ 82 ซึ่งตอนนั้นชาลง story ไปแล้วคนถามเข้ามาเยอะมากว่าลิปของอะไรคะสีอะไรคะ ก็คืออันนี้เลยเป็นของ Chanel ลุคเมคอัพของเราเรียบร้อยค่ะทุกคน โอ้ เดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีค่ะ แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะทุกคน วันนี้เรามีลุคแบบว่า สีเขียวสดใส ก็เดี๋ยวจะเพิ่ม accessory นี่ใส่ กำไลสร้อยคอนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะเติม นาฬิกาสีชมพูของเรานะคะ complete look ค่ะ เรียบร้อยนะคะ Get ready with me วันนี้ เดี๋ยวต้องรีบออกไปทำงานแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนออกนะคะ ขอฉีดน้ำหอมก่อน เทคนิคฉีดน้ำหอมให้ติดทนนะชอบว่าฉีดที่ผม จะติดทนมากๆ โอเคไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวชาต้องไปประชุมแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา 8:20 ซึ่งก็คือเรามีประชุม 8:30 นะคะ ทุกเช้า เป็นการประชุมแบบว่าเขาเรียกว่า morning brief นะคะ ซึ่งเป็นการประชุมของทางฝั่ง operation ของทางโรงแรม ก็คือว่าจะรวมตัวหัวหน้าแผนกของทุกๆฝ่ายนะคะ มา brief กันตอนเช้า หรืออาจจะรายงานสถานการณ์ที่ผ่านมาเมื่อคืน มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม blah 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 แล้วแก้ไขปัญหายังไง อะไรแบบเนี้ย ก็คือจะมารายงานกันตอนเช้านะคะ โอเค พร้อมไปแล้วค่ะ เวลาชาไปชาก็จะมีพก สมุดเล่มจิ๋วอันนี้แล้วก็ปากกานะคะ เอาไปด้วยเผื่อแบบ มีอะไรที่เราต้องจดนะ ไปกันค่ะ เมื่อวานไปนั่งสำรวจสภาพน้ำมาก็ หนัก
หนักอยู่
อยู่
หนักมาก
<laughs> ค่อนข้างหนัก แต่ก็คือชาอยากโทรลองไปให้ถึง 14 เฟบอะ
กุมภาใช่ไหมเออ
14 กุมภา
เออโอเคโอเค 14กุมภา
ขอช่วยดูให้หน่อยว่าเอาถึง 14 กุมภาค่ะ แล้วก็
แค่ 14กุมภาเป็นได้อยู่
stop แค่ตรงนั้นก่อน เมื่อกี้ Morning Brief เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปเพื่อที่จะไปคุยงานอีกเรื่องหนึ่งในอีกที่หนึ่ง โอ๊ยคุณตี้คะคุณขับดีๆสิคะ
ขับดีอยู่แล้วค่ะ
ทุกคลิปเราจะต้องมีช็อตนี้นะ ช็อตที่ฉัน
มันเป็น signature
ช็อตที่นั่งอยู่ในรถกอล์ฟแล้วคุณตี้ขับรถ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้ชาคุยงานทำงานช่วงเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ กำลังจะกินอาหารเช้าจะให้ดูว่าอาหารเช้าคืออะไรปาท่องโก๋ แต่อันนี้ไม่ได้กินคนเดียวแบ่งกับคุณตี้ เอาไป เธอทำให้ฉันดูเหมือนฉันกินเยอะ แต่ว่าเรามีสิ่งนี้ด้วยค่ะ <laughs> เค้กนะคะดาเมียนะคะ จะบอกว่าอันนี้เป็นของที่โรงแรมทำเองนะ อร่อยมาก ฝากโปรโมทด้วยเราทำเป็นเค้กปอนด์ก็ได้นะคะ ถ้าแบบว่าลูกค้าแบบอยากได้แบบเซอร์ไพรส์วันเกิดอะไรแบบเนี้ยเราทำให้ได้นะคะ ทำเค้กได้หลายรูปแบบเลยนะคะ จริงๆชอบเป็นคนแบบ เครียดแบบเล็กๆน้อยๆก็เครียดแบบเครียดหนักมากๆทั้งเรื่องงานหรือว่าเรื่องชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างงี้มันก็มีปัญหารุมเร้าค่อนข้างหนักนะคะในปีที่ผ่านมาแนะนำเลยค่ะพบจิตแพทย์มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบน่าอายหรือเป็นเรื่องที่คนป่วยเขาไปทำกันคือเรารู้ว่าปัญหาเราอยู่ที่ตรงไหนหรือบางทีเราเครียดแล้วเราไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไรอะจิตแพทย์ช่วยคุณได้ค่ะจริงๆก็นั่นก็เป็น journey ของเราที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยการหาจิตแพทย์ในยุคนี้นะจริงๆชาแนะนำมากๆ
ทำอะไรอยู่คะ
คนว่างค่ะ
<laughs> 2022 แล้วก็ยังว่างอยู่เหรอคะ
ไม่ว่างหรอกค่ะแต่ว่าทำตัวให้มันดูว่าง
แก้วที่สาม ของวันนี้
คือไม่ใช่คนว่างนะคนง่วง
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้เขาจะนอนหลับไหมนะคะ เพราะว่านี่คือแก้วที่สาม
ใช่แล้ววันนี้มีอีเวนต์ด้วยมีงานแต่งซึ่งอยู่แบบใกล้ที่พักด้วย
ก็ enjoy ไปค่ะ
ก็ต้อง นอนฟังเพลงไปเต้นคนเดียวในบ้านไป อันนี้เราทำท่าเรือใหม่นะคะทุกคนก็คือว่าท่าเรือเดิมอะคือพอดีว่าน้ำเราลดลงเราแล้วมันกลายเป็นว่าลูกค้าต้องก้าวยาวคือเรือมันก็เหมือนลึกลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องทำท่าเรือใหม่นะคะเพื่อให้ลูกค้าลงเรือได้สะดวกมากขึ้น
เอาขึ้น
แต่จะบอกว่า มายาครูซค่ะมันน่าจะอยู่ได้อีก ไม่นานเพราะว่าด้วยสภาพน้ำและสภาพอากาศ ของที่นี่มันค่อนข้างแบบไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้สภาพน้ำไม่ค่อยสวยก็เลยกลัวลูกค้าไม่ประทับใจอะไรอย่างงี้ก็เลยอาจจะต้องขออภัยด้วยถ้าลูกค้าที่มาในช่วงแบบเมษาอะไรเงี้ยอาจจะกิจกรรมนี้อาจจะแบบขอพักไปก่อน แต่เดี๋ยวจะหากิจกรรมอื่นๆมาทดแทนให้นะคะ <laughs> วันก่อนชานั่งเรือนี้ <laughs> นั่งเรือสำรวจน้ำ แล้วก็มีคนทิ้งฉันไว้บนเรือคนเดียวให้ฉันไปดูน้ำคนเดียว
อ้าวที่มันเต็ม
นี่คือเรือแบบพนักงาน safety ของเรานะคะ นั่นก็คือเรือที่ลูกค้านั่งคือระบบความปลอดภัยเราเต็มร้อยค่ะแต่สภาพน้ำไม่ค่อยร้อย เรา work กับธรรมชาติเราทำงานกับธรรมชาติมันก็มีความไม่แน่นอนอยู่แล้ว แต่เราไม่อยากไปยุ่งอะไรเขามากเพราะเราอยากที่จะ preserve ความเป็นธรรมชาติไว้ นั่นเองค่ะ ทุกคนอู้ตอนนี้แสงดีมาก หิวนิดนึงกำลังเดินมาทานข้าวนะคะเหลือจะไปทำงานต่อช่วงตอนเย็นนะคะเพราะวันนี้มีงานจัดงานแต่งงานที่โรงแรมเราก็จะไปดูความเรียบร้อยอะไรต่างๆ operation ว่าเขา operate กันราบรื่นดีไหม อะไรแบบนี้
ก็ถามอยู่ว่า เป็นพนักงานหรือเปล่า <laughs> ลูกค้า Organizer ค่ะ
Organizer งานแต่งถามว่าคนนี้เป็นใคร
คุณเป็นใครคะ
เขาถามว่าเป็นพนักงานหรือเปล่าเป็นพนักงานค่ะ ฉันเป็นพนักงานบริษัท
คุณตำแหน่งอะไรคะ Assistant เหรอคะ
จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัท วันนี้ฉันมาเป็นผู้ช่วยนะ แต่เขาบอกว่าให้เป็น director ไปเถอะ <laughs> จะยืนอย่างเงี้ย
เขาจะยิ่งเกรง ดูบรรยากาศงานรอบ
จะบอกว่าวันเนี้ยคือชุดอะพยายามแต่งตัวให้ blend กับพนักงานมากเลยนะช่วยดูชุด
blend มาก
ไม่อย่างนั้นน่ะถ้าไม่ชุดนี้ก็จะเป็นชุดทางนู้น ช่วยแพน
เอาไงดี
ก็คือจะเป็นชุดทางนู้นแล้ว ทรัคของแท้
ใครจะกล้าให้ช่วยเนี่ยฮะ
ไม่มีใครให้ฉันช่วยอะไรเลยอยากทำงานอ่ะ เขาบอกว่าช่วยหน่อยช่วยอยู่เฉยๆ
ช่วยอยู่เฉย
เขาบอกไม่ต้องช่วย
ช่วยอยู่เฉย
แกอะไร ก็เลยต้องรีบทำให้เสร็จก่อน อะไรก็มาช่วยดูความเรียบร้อย
เป็นไงบ้าง
ก็เรียบร้อยดีนะคะตรวจเช็คความเรียบร้อย
อย่าลืมไปรายงาน
พนักงาน
manager นะ
manager หนีไปแล้วบอกว่าคุณชาทำเองไปเลย ถ้าเรามาคุมขนาดนี้